สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ยินดีต้อนรับเข้าสู่บ้านดาวนำโชคนะคะ กับพวกเราทีมงานอาจารย์ต่ายหมอดูตาทิพย์และ
ครับ อาจารย์ก๋วยเตี๋ยวเลขเทวดานะครับครับ
ค่ะเชิญแนะนำเลยค่ะ
อาจารย์สอนอยู่ที่สมาคมโหราศาสตร์นานาชาตินะครับ สาขาบางขุนนนท์นะครับ
ค่ะ
สอนทุกวันอาทิตย์เวลา 10 โมงจนถึงเที่ยงนะครับ ถ้ามีช่วงบ่ายอาจารย์ก็จะสอนช่วงบ่ายในภาคพยากรณ์นะครับ ลองดู แต่ถ้าเป็นวันธรรมดา อาจารย์จะสอนทุกวันพฤหัสที่ชมรมโหราโพธิญาณนะครับ เพชรเกษม 77 ก็ชมรมอาจารย์ต่ายนี่แหละครับ
ค่ะ
สอนในช่วงบ่ายโมงเป็นต้นไปนะครับ ถึงบ่าย3โมงนะครับ สอน 3 เดือนนะครับ แต่จ่ายแค่ 2 เดือนนะครับ ก็ 2,000 บาททั้ง 2 ที่นะครับ ลองดูว่า สะดวกที่ไหนให้มาที่นั่นนะครับ
ค่ะ
แล้วก็ช่วงต่อไปอาจารย์ต่ายก็จะแนะนำตัวนะครับ
ค่ะส่วนของอาจารย์ต่ายนะคะ เป็นอาจารย์สอนอยู่ที่สมาคมโหราศาสตร์นานาชาติสาขาบางขุนนนท์นะคะ ซอย 2 ก็สามารถติดต่ออาจารย์ต่ายได้ที่นั่นเลยตอนช่วงบ่ายโมงถึงบ่าย3โมงนะคะ
ครับ ครับ
อาจารย์ต่ายจะสอนเกี่ยวกับวิชายิปซีถอดรหัสเป็นการเอาวันเดือนปีเกิดมาบวกลบคูณหารออกมาเป็นรหัสยิปซีนะคะ ท่านใดสนใจก็ขอเรียนเชิญเลยนะคะ
ครับ
ซื้อ3จ่าย2เรียน3เดือนจ่ายแค่เพียง2เดือนเท่านั้นค่ะก็คือ
ครับ
2,000 บาทนั่นเองนะคะ เราจะจัดโปรโมชั่นอย่างนี้อยู่นะคะ ฉลอง ปีใหม่และวันเกิดนะคะ ส่วนของอาจารย์เตี๋ยวก็เช่นกันค่ะ
ครับ
ซื้อ3จ่าย2เหมือนกันนะคะ
จ้ะครับ
แต่ที่ชมรมโหราโพธิญาณนะคะ อาจารย์สอนฟรีนะคะ ในวันพฤหัสช่วง
ครับ
10 โมงถึงเที่ยง แนะนำว่าให้มาลงบัญชีไว้นะคะจองเรียนไว้นะคะ
ครับ
เพราะว่าเวลานักเรียนเต็มมันจะลำบากนิดนึงเพราะว่าเวลาเรียนฟรีนักเรียนจะเต็มห้อง
ครับ คือเรียนฟรีแต่บำรุงค่าน้ำค่าไฟตามศรัทธา
ตามศรัทธานะคะไม่เรียกไม่ร้อง
นะครับ
เพราะว่าอาจารย์จะถือว่าอาจารย์ทำบุญในเรื่องของวิทยาทานในเรื่องของความรู้
ครับ
นะคะ เพราะว่าภพหน้าชาติหน้าอาจารย์จะได้มีปัญญาเป็นเลิศนี่เห็นนะ
ครับมองการไกล
มองการไกล
โอเค
ทำบุญเรื่องนี้นะ
ครับ
<laughs> นะคะ ประมาณนี้ท่านใดสนใจก็ขอเรียนเชิญนะคะ
ครับ
ส่วนของอาจารย์เตี๋ยวก็สอนช่วงบ่ายเหมือนกัน ก็คือซื้อ3จ่าย2เหมือนเดิมค่ะนะคะ
ครับ
แล้วก็ท่านใดจะเรียน ดาวนำโชคก็สามารถติดต่อเข้ามาได้เลย เริ่มสอนเดือนมกรานะคะ เช่นเดียวกัน
เต็มแล้วเหรอ
ยังไม่เต็มค่ะ
โอเคครับ
นะ ก็ท่านใดสนใจก็ขอเชิญเลยค่ะนะแล้วก็บอกข่าวบุญนะคะ
ครับ จ้ะ
เชิญเลยค่ะ
ข่าวบุญของอาจารย์ก็มีเรื่องของการสร้างปู่ฤาษีนะครับที่วัดของครูนะครับ
ค่ะ ค่ะ
หลายๆท่าน ไลน์มาปรึกษาบอกว่าอยากสร้างปู่แต่เห็นอาจารย์ปิดแล้ว ก็ตกลงอาจารย์ก็รับเป็นสะพานบุญนะครับ ใครอยากที่จะสร้างปู่ก็ติดต่ออาจารย์มาอาจารย์ก็ส่งเบอร์บัญชีไปให้
ค่ะ ตอนนี้ก็ทั้งหมด 27 องค์
ครับ คือทั้งหมดที่รวบรวมกันมาของกลุ่มหลายๆบุญนะครับ รวมกันก็
ค่ะ
27 องค์แล้วนะครับ
ค่ะ
ของเราก็ 10 กว่าองค์
ค่ะ
นะครับ แต่จะมีเพิ่มเรื่อยๆ ถ้า ท่านผู้ชมสนใจก็ ทักเข้ามาหาอาจารย์พอรวบรวมได้ครบหมื่นอาจารย์ก็จะโอนเข้าไปหาหลวงพ่อแล้วก็ให้สร้างปู่แต่ที่ผ่านมาก็มีพี่นะครับคนเดียวเลย10,000
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
อาจารย์ก็รีบส่งไปให้เลยแล้วให้ท่านเลือกปู่เองด้วยนะครับไปเลือกปู่หลวงปู่อะไรนะเดี๋ยว
ค่ะ ค่ะ ปู่พระโพธิสัตว์
ปู่พระโพธิสัตว์
ปู่ฤาษีโพธิสัตว์
นะครับท่านเลือกเพราะอาจารย์ส่งไฟล์ไปแล้วให้ท่านเลือกเขาก็เลือกมาตรงนี้
ค่ะ ค่ะ
นะครับก็สร้างไปตามวัตถุประสงค์นะครับ
ค่ะ
จากนั้นก็คงไม่มีอะไรแล้วก็มีของครอบครัว
ค่ะส่วนของอาจารย์ต่ายนะคะก็วัดของคู่เหมือนเดิมค่ะ
ครับ
อาจารย์ขอเป็นเจ้าภาพ สร้างพระพุทธเจ้าปางเปิดโลกนะคะเป็น
ครับ
องค์พระพุทธเจ้าเสด็จจากสวงสวรรค์ลงมาบันไดเนอะแล้วก็จะมีเทวดามีมนุษย์แล้วก็มีสัตว์นรกสัตว์อเวจีเปรตผีนรกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ ครับ
ประมาณนั้นดังนั้นค่าใช้จ่ายค่อนข้างจะสูงอยู่ถ้าท่านใดสนใจขอเรียนเชิญเลยนะคะ
ครับ
เข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของการสร้างพระกันเพราะว่าดาวพฤหัสย้ายจะส่งผลให้กับหลายๆราศีเกิดขึ้นให้โชคดี
ครับ ก็เป็น
ดังนั้นช่วงนี้อาจารย์ก็เลยเน้นเรื่องของการสร้างพระเยอะหน่อย
ครับก็เป็นการสร้างบุญแล้วก็สร้างบำรุงพระพุทธศาสนา
ค่ะ ค่ะ
นะครับตาม
เป็นการสืบทอดประวัติของพระพุทธเจ้าด้วย
ประวัติ ครับ นะครับเพราะทุกๆอย่างมีความเป็นมานะครับทุกตำนานมีความเป็นมาเพราะฉะนั้นอยู่ที่ว่าแต่ละคนจะสร้างแบบไหนนะครับ
ค่ะ ค่ะ แล้วก็อีกที่หนึ่งก็คือวัดเขากวดนะคะอาจารย์ก็เข้าไปร่วมสร้าง
ครับ
หลวงปู่ทวด
ทองเหลือง
นะคะ เป็นเนื้อทองเหลืองเนาะท่านใดสนใจจะร่วมทำก็คือ
ครับ
1,000 บาทนะคะจะได้สลักชื่อบนก้อนทองเหลืองเพื่อที่จะเอานำไปหล่อนะคะ
ครับ ครับ
1,000 บาท
อือฮึ
500 ก็คือก้อนกลาง 200 คือก้อนเล็กนะคะแล้วก็
ครับ
แจ้งชื่อนามสกุลมาเดี๋ยวอาจารย์ไปเขียนก้อนทองให้
ครับ
สำหรับท่านที่จะทำบุญ อะไรนะหลวงปู่ทวด
งาช้าง
นะคะหลวงปู่ทวดเอาไว้บูชาเองก็คือจะเป็นเนื้อ
ครับ
ว่าน108นะคะแล้วก็ผสมกับผงปัทมัง
ครับ
ตั้งแต่รุ่นพระพุทธจารย์โตท่านเป็นคนทำนะคะ ท่านเป็นผู้สร้างแล้วก็ข้างหลังก็จะฝังตะกรุดงาช้าง
ตะกรุดงาช้าง
องค์นี้ 1,000 บาทนะคะแล้วก็ถ้าจะเอาเป็นผงงาช้างก็คือ500
ครับ
บาท
ครับแล้วก็มีผงหนึ่งคือผง
แล้วก็เป็นผงตะไบทองนะคะอย่างนี้องค์ละ100
ตะไบทอง
บาทค่ะ
ครับ
นะคะ
นะครับ
ท่านใดสนใจก็ขอติดต่อมาที่อาจารย์ต่ายได้เลย
เขามีเรื่องเล่ากันว่าใครที่บูชาหลวงปู่ทวดอาจารย์เคยเห็นนะครับหลวงปู่ทวด
ว่า ค่ะ จะแคล้วคลาด
ไม่อันนั้นคือจุดหนึ่งแต่อาจารย์เคยเห็นหลวงปู่ทวดมีพระธาตุมาเสด็จ
อืม
อยู่ที่องค์ท่านอาจารย์เห็นมาหลายหลายท่านแล้ว
อือฮึ
นะครับอยู่ดีๆก็มีพระธาตุเสด็จน่าจะมาจากเรื่องผงที่ผสมอยู่ในมวลสารนะครับ
อืมค่ะได้
นะครับคิดว่า
ก็ติดต่ออาจารย์ต่ายนะคะที่หมายเลขนี้
ครับ
090 928 2626 แล้วก็ ID Line 635915 จะดูดวงก็ติดต่อที่หมายเลขนี้ว่าขอดูดวงหรืออยากจะเข้า
ครับ
VIP ก็ติดต่อขอพิมพ์คำว่าขอดูรูปแต่ถ้าอยากทำบุญก็พิมพ์คำว่าขอเลขที่บัญชีบุญค่ะ
ครับแล้วถ้าใครอยากทำบุญร่วมสร้างปู่ฤาษีกับอาจารย์นะครับก็เบอร์นี้นะครับ 0885852426 ID Line คือ W9764 นะครับไม่ว่าจะบูชาแผ่นดวงพระราหูนะครับ ทำบุญปู่นะครับหรือจะเรื่องเรียนหรือเรื่องให้เช็คดวงชะตาก็เบอร์นี้เลยนะครับติดต่อได้ตลอดนะครับ
ค่ะ
อาจารย์อ่านแล้วอาจารย์ก็จะทักไปนะครับแล้วก็จะส่งรายละเอียดไป
จะตอบไปไม่ใช่ทักไป
จะตอบไปนะครับ
ค่ะ
ครับ ก็เป็นเรื่องที่ฮือฮาเหมือนกันเพราะว่า คนไทยที่ไปอยู่ต่างประเทศอย่างเช่นที่ผ่านมาคือฮ่องกงนะครับก็ไปถูกหวยฮ่องกง
อืม
บูชาไปก็ถูกหวยฮ่องกงแกก็ดีใจใหญ่เลย
อืม
เขียนมาเล่าให้ฟัง ก็ยินดีกับเขานะครับแล้วก็บูชาเพิ่มอีก2แผ่น
อ๋อจ้ะ
นะครับโอนเงินมาให้ก็ส่งไปให้
ค่ะ
ครับเพราะคนเดียวเพิ่มอีก2แผ่นไม่รู้ท่านจะไปไว้ไหนนะครับ
อ่าฮะ ก็ใส่กระเป๋าวางไว้บ้านให้ลูก
ใช่ ครับ
ว่าไปจัดไปเนาะ
เพราะเห็นบอกว่า ได้แล้วได้โชคก็ดีใจ
อือหือค่ะ
นะครับแล้วเล่นตรงนู้นนี่ไม่ใช่ธรรมดาเลยนะครับ
ยัง
นี่นะครับแผ่นพระราหูที่บอกนะครับคือแผ่นทองนะครับ จะเป็นรูปของพระราหูนะครับความหมายก็คือเรื่องของการขอโชคขอลาภความแคล้วคลาดปลอดภัยนะครับมีเมตตามีบารมีอยู่ในนี้หมดนะครับคนที่บูชาไปส่วนใหญ่จากอาจารย์จะมีโชคเข้ามานะครับ แต่ที่ล่าสุดที่คุยกันด้วยก็คือเรื่องของการงานดีขึ้นก็มี
ค่ะ
นะครับอยู่ที่จังหวะเขาด้วยก็ถือว่าใครที่มีบุญสัมพันธ์ก็ลองดูนะครับอาจารย์เอาแค่บุญสัมพันธ์กันละกันถ้าอยากได้ก็บูชามานะครับ199รวมพร้อมค่าส่งนะครับ ไม่คิดค่าส่งก็รวมอยู่ในนั้น
ค่ะ
นะครับค่า
ส่วนของอาจารย์ต่ายนะคะบูชาหิน1เส้นนะคะเป็นหิน
ครับ
ไหมเศรษฐีก็ได้นะคะที่เวลาคนเอาไปสวดแล้วตัวเลขมันจะขึ้นนะคะแบบนี้ค่ะ 1เส้นก็จะได้
ครับ อือฮึ
VIP ของอาจารย์ต่าย3งวดนะคะ3งวดแล้วก็ได้สูตร1นะคะซึ่งสูตร1เข้าทุกงวดยกเว้นเบิ้ลหามอย่างเดียว
ครับ จ้ะ
นะคะแต่ถ้าจะให้เบิ้ลหามเอาอยู่ก็ต้องไปบูชา3เส้นเพื่อจะได้สูตร1และสูตร2 นะคะ
อือฮึ ครับ
ก็ บูชาสูตร2 3เส้นอาจจะเป็นหินถูกหวยหรืออาจจะเป็นตะกรุดยกฐานะ
ครับ
ปีเสียบเปลี่ยนสีหยกน้ำผึ้งหรือจะเป็นหยกเขียวนะคะก็สามารถจัดมาได้นะคะหรือจะเป็นตัวนี้เลยค่ะกำลังจัดโปรโมชั่น
ครับ อือฮึ ครับ
นะคะบูชา1เส้นก็จะได้ VIP ของอาจารย์ต่าย3งวดนะคะ
จ้ะ
จากปกติราคา 1,950 ลดเหลือ 888 บาทสนใจก็ขอเรียนเชิญเลยนะคะบางท่านบอกว่าอยากจะได้เป็นสร้อยคอนะคะก็เป็นสร้อยคอหยกขาวหรือ
ครับ ครับ
บางท่านบอกว่าอยากจะได้เป็น ลูกประคำ108นะคะ
จ้ะ
ที่มีทั้งหยกขาวนะคะหินถูกหวยหรือออกซิเดียนนะคะข้างล่างก็จะห้อย
ครับ จ้ะ
น้ำเต้าดูดซับนะคะ1เส้นนะคะ
ครับ อือฮึ
3อย่างรวมกันได้15งวดนะคะแล้วก็ได้ทั้งสูตร1และสูตร2ใช้ได้ตลอดชีพซึ่งงวดนี้สูตร2อยู่ที่ล็อก9นะคะ
ครับ
เลขที่ได้ไปก็คือ994ใครมีโพยก็สามารถตรวจเช็คดูได้ว่าจริงหรือไม่นะคะ
ครับ จ้ะ
วันนี้เราจะมาพูดในส่วนของเรื่องอะไรคะ
เลขดับ
ค่ะเรามาดูเลขดับกันเมื่องวดที่แล้ว
สำหรับ งวดนี้นะครับเลขดับ งวดที่แล้วก็ไม่
แต่ก่อนจะไปเลขดับนะคะเราอาจจะต้องมาแนะนำวิธีการดูสูตร1เพราะว่าหลายท่านบอกว่าไม่เข้าใจดูไม่เป็นหาดาวเด่นออกมา1ตัวนะคะให้ฟังว่าอาจารย์พูดดาวเด่นตัวไหนแล้วไปดูล็อกนั้นนะคะซึ่งถ้าเป็นสูตร1จะเป็นแนวตั้ง
ครับ ครับ
สูตร2จะเป็นแนวนอน
ครับ
นะคะสูตร1เนี่ยสมมุติว่างวดนี้อาจารย์บอกว่าเด่น3คุณก็ลาก3ลงมา3อะไร391แบบนี้ตรงๆนะคะ
ครับอือฮึ
ลองเช็คดูว่าสิ่งที่อาจารย์พูดตรงหรือไม่ถ้าไม่เบิ้ลหามเข้าทุกงวดยืนยันค่ะ
ครับ
แต่ถ้าเบิ้ลหามต้องไปดูที่สูตร2นะคะ
จ้ะ
แต่ถ้าจะให้ดีเล่นสูตร2ดีที่สุดนะคะเพราะว่าสูตร2เข้าทุกงวดและคุณได้ทั้งสูตร1และสูตร2ค่ะ
ครับ จ้ะ
นะท่านใดสงสัยไม่เข้าใจก็ลองย้อนกลับไปฟังนะคะแล้วดาวเด่นอาจารย์จะฟังดูมาได้จากไหนก็ให้ดูในเรื่องของเลขเด็ดตาทิพย์หรือสมาชิกก็ให้ไปดูตัวแดงเอานะคะ
อือฮึ ครับ อือฮึ
สำหรับ เลขดับนะคะในงวดที่แล้วนะคะ94ไม่มีนะคะ
ครับ
ก็ถือว่าเอาอยู่ค่ะสำหรับเลขดับ
ครับ ครั้งดับบน
นะคะ ดับบน
จ้ะ
นะดับบนไม่ดับล่างไม่มีนะคะมี94
ครับ
84นี้เป็นของบนนะคะไม่ใช่ล่างนะ
จ้ะ
ด้วยความที่อาจารย์ต่ายเนี่ยเป็นคนไม่ชอบ84เองนั่นแหละนะก็เลยพลาดนั่นเองนะคะแล้วก็งวดนี้วันที่16ธันวาคมนะคะอาจารย์ต่ายให้เลข18
ครับ
99 98 12 01 10แล้วก็21นะคะ48 84 77 08 11 05แล้วก็00ค่ะ
ครับ
นะคะแคปหน้าจอไว้
เลขดับนะครับไม่ใช่ให้นะครับ
เลขดับบนนะคะ <laughs> อะไรนะ
เลขดับครับไม่ใช่ให้
ให้ อะไร
ให้เลขสองตัว
อ๋อเลขดับบนนะคะแคปหน้าจอไว้นะ1 2 3 capture โอเคค่ะขออนุญาตวางค่ะ
ครับ อ่าฮะ
นะประมาณนี้ ก็ต้องยินดีกับเหล่าสมาชิกที่ถูกหวย
ครับ
ฮานอยกันเนาะนะคะแล้วก็
ครับ
ฮานอยของรอบทุ่มครึ่ง
จ้ะ
ดูซิว่าเข้าไหมนะคะ
21
21ฮานอยฮานอยอยู่ไหนจ้า
ไม่มีหนึ่งไม่ใช่เหรอ
นี่ค่ะ นะ
2 1 1 อยู่ 1
2 1 ซึ่งอาจารย์ยืนยันนะคะว่าเลขของอาจารย์เข้าทุกงวด
ครับ
ได้ถึง7ถึง10 14 วันนะคะ
ครับ
2 1 นะคะ
อันนี้ข้างล่างข้างบนยังรอผลอยู่
ข้างล่างข้างบนต้องรอผลอยู่นะคะรออีกนิดหนึ่งนะคะ
ครับ
จะได้พบความสุขที่แท้จริงนั่นเอง
ครับ
<laughs> นะคะประมาณนั้น
จ้ะ
แล้วก็ ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยอยากจะแนะนำนะคะ ให้เหล่าสมาชิกของเราเข้ามาเรียนกันใครไม่รู้ว่ายิปซีถอดรหัสของอาจารย์ต่ายเป็นแบบไหน อยากให้ไปเปิดคลิปของยิปซี22ใบค่ะยิปซีถอดรหัสนะคะ
ครับ
ดูซิว่าแม่นขนาดไหนวันนี้เราดีใจที่ว่าเรามีพรีเซนเตอร์มานะคะ
ครับ
เป็นนักเรียนเรานี่แหละเพิ่งจะเข้ามาเรียนรอบนี้รอบแรกนะคะ
อ่า ครับ
เราก็เลยขออนุญาตยืมตัวมา present งานนะคะว่าลักษณะของ24
ครับ
22ใบเนี่ยเป็นยังไง แล้วแกก็ยืนยันว่าแม่นจริงๆนะคะ
ครับ
แล้วคุณล่ะรออะไรอยู่นั่นนะคะมาเรียนกับพวกเราสิคะนะคะ
อือฮึ ครับ
ไม่ว่าจะเป็น7ตัว9ฐานซึ่งโอ้โหสนุกเฮฮาหัวเราะก๊อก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 กัน
ครับอือฮึ
เนาะเราก็มาดูว่าแล้ว24ล่ะโอ้น้ำตาเล็ดเลยแหละ
ครับ เด็ดเลยนะ
<laughs> น้ำตาเล็ดหัวเราะกันนะคะ
ครับ จ้ะ
แล้วก็จะได้มีโชคมีลาภกลับไปเพราะอาจารย์เตี๋ยวก็จะแจกหวยให้หวยหน้ากระดานหวยเล
หน้ากระดาน
ขเทวดาค่ะ
ครับ
นะจ๊ะ
แต่งวดนี้ก็พลาดนะครับแต่
วันนี้พลาดไม่เป็นไรค่ะ เพราะว่าเราไม่ได้พลาดบ่อย
จ้ะ ที่พลาด
นะคะ
แต่มั่นใจนะว่าเลขกระดานอย่าทิ้ง
อือหือ
มันน่าจะกลับมานะครับหลายๆครั้งที่อาจารย์สังเกตว่ามันไม่ออกงวดนี้
อือหือ ค่ะ
มันไปออกงวดเก่าก็คือ
ค่ะ
ของคราวที่แล้วแหละที่มันไม่ออก
จ้ะ
ก็ลองดูนะครับ ลองดูไปนะครับ เพราะว่าเลขเก่าที่อาจารย์ยืนยันมันยังสวยอยู่นะครับ
จ้ะ
ลองดูนะครับ
วันนี้เราพูดยังเนาะ
วันนี้เรื่องอะไรเอ่ยพูดไปแล้วนะครับ
พูดแล้ว พูดแล้วนะคะ แล้วก็สุดท้ายของชีวิตของพวกเราคงไม่มีอะไรมากไปกว่านี้ก็คือ
ครับ
อยากให้ทุกคนและแฟนคลับน่ะช่วยกันกดไลค์
ครับ กดแชร์
และกดติดตามที่มีระฆัง 2ขีดค่ะเพื่อที่คุณจะได้ไม่พลาดการติดตามของเราทุกคลิปทุกคลิปเพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราอย่างมีความสุข
โอ้ จ้ะ ครับ ครับ
เรากำลังจะพูดไปแต่คงจะยืดเยื้อไม่ได้ละ เพราะว่าเวลาไม่พอเราจะมาพูดรางวัล เลข3ตัวบนของฮานอย
อ่ะไม่ มันไม่ทัน มันอีก 4 นาที
ไม่ทัน <laughs> เนาะคงจะไม่ทัน
ก็ขอจบก่อน
ยั
เอายังเหรอ ยังมีอีก
งมีอีกนะคะ
หาเรื่องต่อ
หาเรื่องต่อก็คือสะกิด
โอเค อ๋อครับ
<laughs> บอกคนข้างๆให้ช่วยกันกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจ
ครับ
เพื่ออาจารย์ต่ายจะได้หาเลขเด็ดๆมาอย่างเต็มที่เต็มกำลังให้กับพวกเราเลยจริงๆนะคะ
ครับ แล้ว ครับ
ประมาณนี้
ก็อยากคือความ ความลึกๆข้างในเนี่ยก็อยากจะให้
ทุกคนรวยปลดหนี้
ช่วง รวยอยากมีเงินอยากให้มีใช้
รวยกันใช่มีเงินมีใช้เพราะเข้าใจว่าสภาวะเศรษฐกิจตอนนี้มีปัญหา
นะครับเพราะ ครับแล้วก็เหลืออีก2งวดก็จะหมดสิ้นปีแล้ว
จ้ะ
นะครับจากนี้ไปก็อีก2ครั้งนะครับก็พยายามอาจารย์ก็จะพยายามออกให้เร็วเพื่อที่จะไปซื้อหาล็อตกัน
ค่ะ ซื้อหาลอตเตอรี่กันเนาะ
นะครับเผื่อจะถูกรางวัลเพราะว่าที่ผ่านมาก็มีคนถูกรางวัลในเลขกระดานก็มี
จ้ะ
นะครับแต่ตัวหลักร้อยต้องไปหาเอง
จ้ะ
นะครับลองไปย้อนดูได้ครับ
จ้ะ จ้ะ เนาะแต่จริงๆถ้าพูดกันจริงๆน่ะเลขทักษะพารวยจริงๆมันมีเลขนะแต่ด้วยความที่อาจารย์ต่ายเนี่ยเป็นคนที่ไม่ชอบ84เพราะสถิติจาก5ปีที่ผ่านมา84ไม่ออกเลย
ครับ ครับพุทธหลอกลวง
เนาะ เลขหลอกลวง
<laughs> ครับ
ใจลายนะประมาณนั้นเลย
ครับ
เนาะก็ยังไงก็ฝากไว้อ้อมใจแล้วกันงวดนี้พยายามทำเต็มที่ทำให้ถึงที่สุดเลย
ครับ
ขอให้งวดนี้เลขของเราเข้าเถิดนะเจ้าค่ะ
จ้าแล้วจะมีงาน Merry Christmas ให้
ใช่ค่ะแล้วเดี๋ยวเราจะจัดงาน Merry Christmas ให้
ครับ ในวันที่ 16 ก่อนนะครับหลังฟังผล
Happy Happy New Year ใช่เลยค่ะแล้วเดี๋ยวเรามา ฉลองความแฮปปี้กันเดี๋ยวอาจารย์ขออนุญาตรออีกนิดนึงได้ไหมอ่ะเพราะว่าอาจารย์อยากจะอวดเลข3ตัวบนกำลังจะออกเนาะอีกอึดใจเดียวเท่านั้นเองนะคะ
ครับ ก็ในระหว่างรอเหลือกี่นาทีนะ
รอ ไม่ไรพูดไปเลย
เหลืออีก2 นาทีก็นิดเดียวเองนะครับก็เล่าสู่กันฟังแล้วกัน
จ้ะ จ้ะ ค่ะว่า
นะครับว่าทุกครั้งที่อาจารย์โพสต์ในเรื่องของ Facebook อาจารย์เนี่ย
จ้ะ
นะครับอาจารย์จะมุ่งหวังให้ทุกคนที่เข้ามาติดตามอาจารย์เนี่ย ทำในเรื่องสิ่งดีๆนะครับเรื่องของความดีให้ยึดตรงความดีไว้นะครับล่าสุดก็เรื่องของความกตัญญูนะครับ
ค่ะ ค่ะ
คนเราควรมีความกตัญญูนะครับไม่ว่าจะต่อคนที่มีคุณกับเรานะครับเคยช่วยเหลือเราเคย
ค่ะ
หยิบยื่นมือ ให้นะครับหรือว่าคนที่เคยให้อาชีพเราให้ความรักเราก็
ค่ะ
พยายามตอบแทนบุญคุณตอนนี้เราอาจจะตอบแทนเขาไม่ได้แต่ในอนาคต
ค่ะ
ต้องมีแน่นอนครับวันหนึ่งต้องเป็นวันของเราแต่ขอให้ทุกคนมีความฝันนะครับ
ค่ะ
ฝันฝันฝันนะครับถ้ามันมีความฝันมันจะมีกำลังนะครับถ้าหมดความฝันแล้วหมดเรื่องของหมดอะไรตายอยากเนี่ยแล้วมันไม่มีความฝันมันจะทำให้ชีวิตเนี่ยหดหู่นะครับเพราะฉะนั้นพาตัวเองไปหาคนที่ให้กำลังใจเรานะครับ
ไปให้ไกล
ไปอยู่กับเขาแล้วไปเพิ่มพลังบวกนะครับคือคิดอะไรให้คิดบวกนะครับแล้วตัวเราก็จะมี
ค่ะ
เหมือนกับมีแสงนำทางเราว่าเราควรไปแบบไหนต่อนะครับประมาณนี้
ยืม20
อะไรอ่ะ
ยืม20 บาท
กระเป๋าอยู่นู่น
เปล่าจะติดกันเทศ
อ๋อโอเคโดนแซวแล้วอุตส่าห์จะไม่หัวเราะนะครับเพราะว่าทุกคลิปนี้อาจารย์ก็จะไม่หัวเราะเพราะเห็นคนบอกว่าหัวเราะเยอะ
<laughs> อืม
อาจารย์ก็เลยหัวเราะน้อย
เลยทำหน้าเครียดใส่ซะเลย
ๆนะ
ใครอยากให้หัวเราะก็ช่วยบอกมาแล้วกันนะคะเอาเหมือนเดิมดีแล้วหัวเราะหน่อยรู้สึกเครียดนะคะ
ครับ ไม่เครียดแล้วครับเพราะว่า อยากทำ นะครับ
เยี่ยงนั้น
เพราะว่าเดี๋ยวเขาจะหัวเราะจนกินข้าวกันไม่ลงอีก
<laughs> น้ำตาเล็ด
นะครับเราก็เอา
โอ๊ยนี่บอกข่าวอีกนิดนึง
ลอง ดู เรื่อง
แม่แป๊วค่ะแม่แป๊ว
ว่า
แม่แป๊วพอดีมีอยู่ช่วงหนึ่งที่เราไลฟ์สดนะคะแล้ว
ครับ
เสียงไม่มี แม่แป๊วถึงกับโยนเทปเล็บลงเทปเล็บเสียอีกแล้วใช้ไม่ได้ <laughs> จริง
เลขออกแล้วครับ607มาตามนัดครับ 7 7 ของอาจารย์มาตามนัดแล้วโอเค
ๆนะคะ7 มาอีกแล้ว มาโอเคค่ะงั้นก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะคะแล้วก็พบกับพวกเราใหม่ในคลิปต่อไปค่ะกับพวกเราทีมงานอาจารย์ต่ายหมอดูตาทิพย์และ
ครับ จ้ะ ครับอาจารย์ก๋วยเตี๋ยวเลขเทวดานะครับอย่าลืมนะครับ
ค่ะ กดไลค์
กดแชร์นะครับ
และกดติดตามที่มีระฆัง2ขีดค่ะเพื่อที่คุณจะได้ติดตามผลงานของเราทุกคลิปทุกคลิปอย่างไม่พลาดนะคะประมาณนี้
จ้ะ ครับแล้วก็บอกต่อเพื่อนๆนะครับ
ค่ะ
ขอบคุณมากนะครับ
แล้วพบกันใหม่นะคะ
สวัสดีครับ